สวัสดีครับพี่น้องครับ พ่อค้าผ้ากับแม่ค้าผ้าครับผม ออกมาหา น้ำหวาน ก็พ้อผึ้งรังหนึ่งว่าสิมาตีรังสูงครับมันขึ้นบ่ได้พี่น้อง ติดเครือ ก็เลยเลาะเลาะหารังใหม่ บ่พ้อผึ้งแต่ว่าพ้อมิ้ม มันอยู่สูงมันสิใส่ควันบ่ได้พี่น้องรังนี่ ว่าสิตีดิบ โดยบ่ใส่ควันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งสิถูกตอดจักแม่พี่น้อง แต่ว่า ชุดก็สิใส่ชุดตีผึ้งนี่ล่ะแล้วก็หมวกตีผึ้งแล้วก็ถุงมือพี่น้อง เบิ่งว่ามันสิดุปานใดไป ขึ้นไปพ้อกันเทิงต้นครับ นู่นพุ่นน่ะย้อนเต็บเซฟเลยพี่น้อง โอ้โหว่าเห็นบ่ ลองเบิ่งพี่น้องว่ามัน ส่ำใด จะดุไหม แต่เครือเถา ตัดดิบแล้วครับ ลองดู ว่า โดนสักกี่ตัว มาแล้ว โอ้โหลุมลุมมาเลยครับ อืม ดุอยู่นะครับ อ๋อ สวย น้ำหวานสวยครับ ดูครับดู มีชุดป้องกัน เรียบร้อยนะครับ ดูครับดู โอ้น้ำหวานดีอยู่ครับ ยังสวยอยู่ ใบขาดนิดนึง ขาดหน้า นะครับ ขนาดใส่หมวก ตีดิบตัวนี้ นะครับลงมัน มันให้ลงเรียบร้อยแล้ว โอ้ ยังตามมาอยู่เลย ตามต่อยเลยพี่น้อง
ตามหน้าผากอะอยู่ข้างในอะอยู่ข้างใน
ตาเบาเบากว่าอยู่เทิงลังครับเทิงลังโอ้ต่อยคัก <laughs> ลองเบิ่งพี่น้องตีดิบลองเบิ่งอ่ะ น้ำหวานสวยอยู่ครับ น้ำหวานไม่ไปกินพี่น้อง นะครับ ไป ครับผม ก็ กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยครับแต่ว่าก็กลับมาฮอดโดนแล้วล่ะพี่น้อง ว่า หลังจากตีมิมแล้วก็ กลับเลยครับกลับมา เฮ็ดธุระ ลืมปิดคลิป เลยมาปิดคลิปให้พี่น้อง เบิ่งครับ อย่าลืมนะครับคันมักคลิปก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมนะครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับผม ก็ ขอบคุณสำหรับผู้ที่ชมคลิปตลอดด้วยครับ มื้อนี้ก็ได้แค่ลังเดียวแหละพี่น้องเพราะว่าตอนแรกก็ว่าสิไปปีนผึ้ง พอดีผึ้ง มันขึ้นยากเลยว่าเดี๋ยวหาทางขึ้นใหม่มันเครือมันหลายพี่น้องทางใหญ่แต่ว่าหาทางขึ้นยาก เลยเลาะหา มีน้ำปลาอยู่ค่าก็ไปพ้อมิมก็เลยตีมิม ตีมิมแบบว่าบ่บ่ใส่ควนไหมครับอยากลองเบิ่ง อยากลองเบิ่งว่ามันสิมันสิดุบ่ไหมครับ พี่น้องก็ คันสิตีก็จะอย่าเฮ็ดแบบนี้นะครับคันสิเฮ็ดแบบนี้ก็ต้องมีชุดป้องกันมีหมวกมีถุงมือมีเสื้อกันมิมต่อย เพราะว่าบ่แม่นว่ามันต่อยแต่ผึ้งนะครับมิมก็ต่อยครับผม อันนี้เฮ็ดเพื่อความบันเทิงแล้วก็ เฮ็ดทดสอบเบิ่งว่ามันสิดุส่ำใดครับ แต่ว่าผมมันบ่ถูกต่อยหรอกครับเพราะว่าผมมีหมวก มีหน้ากากใส่ คลิปนี้ก็ คือสิลาส่ำนี้ครับพี่น้อง ขอบคุณสำหรับผู้ที่ชมคลิป อีกเทื่อนึงครับผม สวัสดีครับ